สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดมีคลิปน่ารักน่ารักขององค์ทีปังกรรัศมีโชตินะคะ ท่านเป็นจิตอาสานะคะ เวลาวันหยุดหรือปิดเทอมก็จะมาประเทศไทยนะคะ ก็มาทำกิจกรรมก็คือทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆนะคะ กับกลุ่มเด็กวัยรุ่นหรือเด็กวัยเดียวกันนะคะ เข้ามาทำความสะอาดมาเช็ดมาทำความสะอาดวัด ไม่ว่าที่จะเป็นเยอรมันนะคะ ท่านก็ไปทำความสะอาดอยู่ตลอดนะคะ จะเห็นว่าท่านชอบไปปราศัยกับพระในวัดที่เยอรมันนะคะ จิตอาสา อันนี้น่าจะเป็นวัดค่ะ น่าจะเป็นวัดที่เยอรมัน หรือประเทศไทยนี่แอดไม่แน่ใจนะคะ ทรงทำอะไรเองตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะว่าถูกฝึกให้ช่วยเหลือตัวเองตอนไปอยู่เยอรมันนะคะ ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ 9 พระชันษา ทรงน่ารักมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นน่าจะประมาณได้ 10 ขวบ ตอนที่ทำคลิปนี้นะคะ ที่มีภาพนี้น่าจะประมาณได้ 10 ขวบ น่าจะที่เยอรมันค่ะ พาเพื่อนๆไปทำกิจกรรม แต่นี่เป็นเสื้อของไทย แอดเริ่มสับสนต้องกราบขออภัยนะคะ ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ มาชมคลิปมาชมภาพเจ้าชายดีกว่านะคะ อย่าถือสาแอดเลยนะคะ เพราะว่าบางคนแอดอยากให้มาชมคลิปเจ้าชาย คลิปองค์ทีปังกร อยากให้ชมความน่ารักขององค์ทีก็มาต่อว่าแอดต่างๆนานานะคะ ว่าพูดจาอย่างนั้นอย่างนี้แอดต้องกราบขออภัยจริงๆนะคะ บางครั้งใช้คำราชาศัพท์ไม่เป็นไม่เก่งนะคะ แค่อยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นความน่ารักขององค์ทีนะคะ ให้เราโฟกัสที่องค์ทีนะคะ อย่าโฟกัสที่แอดนะคะ ถ้าใครไม่อยากได้ยินเสียงก็กรุณาปิดเสียงได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ มาขุดรอกนะคะ คลอง นี่ที่ประเทศไทย แจกข้าว